สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างนุพารวย สำหรับมื้อนี้นะครับ ผมศิริภาท่านผู้ชมทุกท่าน มาติดตามแนวทางนะครับ ผมตัวเลขความฝันนะครับโค้งสุดท้ายของช่างนุเองนะครับ ผมซึ่งช่างนุก็ได้ฝันแล้วนะครับ ผมก็เลยจะเอามาลงฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมได้รับชมหรือเรารับฟังในมื้อนี้นะครับ ผมก่อนที่จะไปรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะครับ และก่อนที่จะไปรับชมเนื้อหากับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพราะว่าคลิปนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ตัวเลขก็เป็นเพียงแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ผม สำหรับนะครับผมเรื่องราวความฝันนะครับของช่างนุนะครับช่างนุก็ได้ลงไปแล้วสำหรับโค้งแรกนะครับ ผมบัดนี้กสิพาท่านผู้ชมทุกท่านมาติดตามโค้งสุดท้ายนะครับของช่างนุนะครับ ผม สำหรับนะครับเรื่องราวความฝันนะครับของช่างนุเองนะครับ หรือว่าของผมเองนะครับ ผม อ่าผมก็ได้ฝันไปนะครับ ผมฝันไปว่านะครับ ผมอ่าคือจังหวะคนในหมู่บ้านนะครับ ผมก็คือว่ามีเด็กน้อยผู้หนึงนะครับ ผมพ่อแม่เพิ่นนั่นบอกว่า มักนะครับ เวลาเพิ่นกินข้าวหรือว่าเพิ่นหิวนี่เพิ่นสิมักกินเลือดเพิ่นว่าเพิ่นสิอยากกินเลือดอยากซดเลือด เขาก็เลยนะครับสันนิษฐานกันว่านะครับพ่อแม่เพิ่นเพิ่นก็เลยบอกว่า สงสัยหรือสิเป็นอ่าปอบบ่มาเข้าในร่างเพิ่นเวลาอ่าเวลาเพิ่นหิวเพิ่นอยากปอบสิมักมาแฝงในร่าง แล้วก็อยากให้เพิ่นนั่นกินเลือดนะครับเนาะกินเลือดแทนเขาปรากฏว่านะครับพ่อนะคนในหมู่บ้านในหู้นะครับ ผมก็เลยพากันนะครับ ผมว่าต้องเชิญนะครับ เอาพระนะครับมา มามาเบิ่งว่าเป็นหยังกันแท้จริงนะครับ ผมอ่าเพิ่นก็เลยได้ไปเชิญพระนิมนต์พระนะครับ ซึ่งนิมนต์มาแล้วนะครับ ปรากฏว่า ในอ่า พระเพิ่นมานั่นเพิ่นก็มาพระรูปหนึ่ง แล้วก็ อ่าแล้วก็ อ่ามีหมอธรรมนะครับเนาะใส่ชุดขาวมานำผู้หนึ่งนะครับ ผม ปักมานะครับ มาเพิ่นก็มาฮอดแล้วนะครับ ปรากฏแล้วปุ๊บเพิ่นก็เลยบอกว่า เพิ่นก็ได้สอบถามนะครับอ่าพ่อแม่ที่ว่าเด็กน้อยนั้นว่าเป็นมาแนวใดนะครับ เพิ่นก็เลยบอกว่าเล่าสู่พระเพิ่นฟังว่าอ่าเวลาคันปกติเพิ่นก็อยู่คือยังใช้ชีวิตปกตินี่ล่ะเพียงแต่ว่าบัดเวลาเพิ่นกินข้าวหรือหรือเวลาเพิ่นหิว เพิ่นสิมัก กินเลือดเพิ่นว่าเพิ่นก็เลยว่าคิดว่าน่าสิเป็นปอบบ่ มาเข้าในร่างก็เลยอยากให้อ่าหลวงพ่อนั่นล่ะหรือว่าพระนั่นได้ได้เฮ็ดพิธีนะครับ หรือว่าไล่มันออกนะครับแล้วก็สิบ่ให้มาอีกนะครับ หรือว่าเด็กน้อยผู้นี้เป็นอีหยังนะครับ พอมาฮอดแล้วนะครับเพิ่นก็เลยได้สอบถามเป็นที่เรียบร้อย เพิ่นก็เลยนะครับ พระเพิ่นก็เลยว่า อันใส่เอาเขามาเบิ่งนะครับเนาะเอาเขามาให้เด็กน้อยผู้นี้กินเบิ่งนะครับ เวลามันกินแล้วมันสิอยากเลือดอยากหยังบ่ พอเพิ่นกินอ่าเด็กน้อยกินข้าวไปแล้วนะครับเนาะเพิ่นก็คุยกันกับหมอธรรม เพิ่นก็ว่ามันก็ปกติอยู่เด้ มันก็กินข้าวได้นะครับเนาะเพราะว่าเพิ่นบอกว่าเวลาหิวนี่ส่วนมากมันสิกินแต่เลือดเพิ่นว่าบัดพอเพิ่นเว้าไปแล้วว่ามันก็ปกติเพิ่นว่ามันก็คือสิบ่ได้เป็นหยังดอกเพิ่นว่าจังซี่ พอไปนะครับ กินไปแล้วบัดนี้สักพักหนึ่ง มันรู้สึกว่านะครับอ่ามือไม้สั่น แล้วก็คล้ายๆว่าผีเข้านะครับเนาะคล้ายๆว่าผีเข้า พอพอปรากฏว่าผีเข้าเรียบร้อยแล้วเด็กน้อยมันก็สั่น มันก็อ่าโวยวายนะครับมันก็บอกว่ามันอยากกินเลือดนะครับเนาะอยากกินเลือด บาดนี้นะครับเนาะหมอธรรมเพิ่นก็เลยจับไว้จับเด็กน้อยนั่นไว้ แล้วให้อ่าหลวงพ่อหรือว่าพระผู้นั้นนะเพิ่นเบิ่งเพิ่นเบิ่งนะครับเนาะว่า อ่าเป็นจังไดแม่นปอบบ่เพราะว่าอ่ามันมาเข้าร่างแล้วหรือว่าเป็นอีหยังอ่าหลวงพ่อผู้นั้นนะครับเพิ่นก็เลยบอกว่า มันบ่แม่นปอบดอกเพิ่นว่า มันเป็นเนี่ยอ่าในผีมันว่าเป็นเป็นผีเพิ่นว่าเป็นผี เป็นผีนี่ล่ะแถวนี้ล่ะเพิ่นว่ามาเข้ามาอยากอยากได้บุญอยากได้กุศลนะครับเพียงแต่ว่าคนเฮานั่นอ่าบ่ฮู้นะครับสื่อสารบ่ได้ก็เลยคิดว่าแต่สิเป็นปอบนะครับ บัดนี้นะครับเพิ่นก็เลยบอกว่า จับไว้นะครับเนาะจับไว้เพิ่นก็เฮ็ดพิธีของเพิ่น เพิ่นก็สวดมนต์เพิ่นก็เอาน้ำมนต์รดน้ำมนต์หยังแล้วนะครับมันก็บ่ยอมไปนะครับมันก็บ่ยอมหนี เพราะว่าหยังเพิ่นเพิ่นบอกว่า หรือหรือว่ามันสิอยากมาบอกนะครับอยากมาบอกเหตุการณ์อีหยังบ่มันจังได้เข้าเล็กน้อยนะครับแต่เพิ่นบอกว่าถ้าเป็นปอบนี่มันมันบ่แม่นแนวนี้เพิ่นว่ามันพิธีซื่อๆดอกทำท่าว่าอยากกินเลือดเพิ่นว่าจังซี่พอหลังจากหันนะครับเนาะก็พาเด็กกันสอที่ละบัดนี้ ก็ได้สอว่าชื่ออีหยังนะครับชื่อหยัง เพิ่นก็บอกชื่อไปแท้แรกกันเพิ่นก็บ่บ่ยอมบอกง่ายๆดอกเพิ่นก็ว่าชื่ออีหยังเพิ่นก็บ่บอกนะครับเนาะ บัดนี้พอได้บอกชื่อนะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วบัดนี้ พากันถามกันว่าเป็นผู้ใดนะครับเป็นผู้ใดบัดนี้ เพิ่นก็เลยถามว่า อ่า คนที่มาเข้านี่นะครับเนาะเป็นลูกหลานผู้ใดลูกเต้าผู้ใด มันก็บ่บอกนะครับเนาะเพราะว่าผีตัวนั้นมันก็บ่บอกหรือว่าเพิ่นก็เลยบอกว่านี่ละ มันมันอ่ามาเข้าร่างคนได้แต่ว่าพลังมันน้อยมันก็เลยบอกมาได้บ่บ่เต็มที่นะครับเนาะก็คือจังชื่อคือกันนี่ชื่อนี่เพิ่นก็บ่ได้บอกว่าเป็นชื่อโดยตรงเพิ่นเขียนเป็นไผอ่าเพิ่นบอกเป็นตัวหนังสือซื่อบอกเบิดบ่ได้เพราะว่าพลังเพิ่นบ่พอนะครับเนาะ อ่า เพิ่นบอกเบิดบ่ได้เพราะว่าพลังเพิ่นบ่พอเพิ่นก็เลยบอกแค่ว่าตัวย่อนะครับเนาะก็เลยพากันไปถามถามกันว่าชื่อตัวนี้นะครับ มีลูกหลานผู้ใดแน่หรือว่าเป็นพ่อแม่ผู้ใดที่ว่าเคยเสียชีวิตไปแล้วมีตัวนี้บ่นะครับหรือว่าเพิ่นห่วงมรดกห่วงนั่นห่วงนี่บ่เพิ่นเลยจังได้มาเข้าเด็กน้อยนะครับพอหลังจากหัน เพิ่นก็เลยถามนะครับว่าเป็นลูกผู้ใดเป็นลูกหลานผู้ใดหรือว่าเป็นผู้ใดนะครับในคนในหมู่บ้านนี่ เพิ่นก็บ่ตอบนะครับเนาะเพิ่นก็ให้เขียนอีกแบบเก่าเป็นตัวหนังสือคือว่าใส่เป็นตัวย่อได้แค่ตัวเดียวหรือว่าสองตัวนะครับเนาะเพิ่นก็เขียนมาให้แต่ก็พากันตีบ่ได้ว่าเป็นผู้ใดนะครับเพราะว่ามันเป็นตัวเป็นเป็นเป็นตัวย่อเป็นตัวหนึ่งเพิ่นให้มาแค่สองตัวจังซี่เป็นลูกผู้ใดเป็นอ่าลูกหลานผู้ใดหรือว่าเป็นผู้ใดเพราะว่าคำถามมันก็กว้างนะครับเนาะเพิ่นพากันได้เขียนไว้แล้ว คนคนแถวนั้นเพิ่นก็ได้พากันแปลว่าเป็นผู้ใดผู้ใดที่ว่าเคยตายบัดนี้นะครับเนาะเพิ่นก็เลยถามว่า อายุส่ำใดเพิ่นว่าจั่งซี้เพิ่นถามอายุอายุส่ำใดนั่นตอนตายเพิ่นว่าจั่งซี้ตอนเพิ่นก็เลยบอกว่าอายุนั่นสามสิบเจ็ดปีนะครับผมสามสิบเจ็ดปีเพราะเพิ่นบอกสามสิบเจ็ดปีเพิ่นก็พากันคุยกันอีกบัดนี้นะครับเพราะว่าผู้ใดนะครับตายช่วงสามสิบเจ็ดปีท่านได้เฒ่าลูกหลานผู้ใดมีบ่เพิ่นพากันถามกันคนในหมู่บ้านนะครับเนาะที่ว่ามาหุมเบิ่งนะครับว่าอาพระเพิ่นสิไล่ไล่ผีออกจั่งใดนะครับเพิ่นก็เลยได้สอบถามกันก็ปรากฏว่าก็ บ่ฮู้นะครับว่าเป็นผู้ใดนะครับบัดนี้นะครับบัดสุดท้ายเพิ่นก็เลยบอกว่า อ่า อยู่บ้านเลขที่ใดนะครับคือสิเจาะจงเลยนะครับเนาะว่าอ่าชื่อก็ถามมาแล้วก็ได้คำย่อนะครับผมเป็นผู้ใดลูกหลานผู้ใดก็ได้มาแล้วแต่เป็นคำย่อเป็นภาษาย่อนะครับเนาะได้มาแค่ตัวหนึ่งหรือสองตัวแค่นั้นบัดนี้เพิ่นก็เลยถามอายุอายุก็ฮู้แล้วนะครับแต่คนในหันบ่ฮู้ว่าเป็นผู้ใดนะครับตอนที่ว่าเสียนั้นมีอยู่บ่นะครับเนาะอายุสามสิบเจ็ดปีเพิ่นก็เลยถามบัดบัดสุดท้ายนะครับก็คือว่า อายุซ้ำเอ่อบ้านเลขที่ซ้ำใดนะครับผมเพิ่นก็ถามว่าบ้านเลขที่ซ้ำใด เพิ่นก็เลยบอกว่านะครับเนาะ คนจดก็เตรียมจดไว้นะครับเนาะเพราะว่าเพิ่นจดใส่กระดาษไว้เพิ่นก็เลยจดว่า อายุนั้นอ่าบ้านเลขที่นั่นนะครับผมก็คือ อ่าร้อยเจ็ดสิบสามนะครับผมบ้านเลขที่ร้อยเจ็ดสิบสาม นะครับเพิ่นก็เลยพอหลังจากหัน เพิ่นก็เลยว่าผู้ใดอยู่บ้านเลขที่ร้อยเจ็ดสิบสามนะครับผมหลังจากหันนะครับ บ้านนี้เพิ่นบอกบ้านเลขที่แล้ว วิญญาณตัวนั้นก็เลยออกนะครับออกจากร่างไป บาดนี้หลวงพ่อเพิ่นก็พระหรือว่าเพิ่นก็ได้เฮ็ดพิธีนะครับเนาะเพื่อปิดกั้นไว้นะครับบ่ให้มาเข้าบาดนี้ก็เลย คนนะครับในอยู่แถวนั้นเพิ่นก็ได้ มาถามกันนะครับว่าบ้านเลขที่นี่นะครับเป็นบ้านผู้ใด หรือว่าเป็นผู้ใดแน่นะครับตอนที่ว่านั่นตอนที่ว่าเพิ่นเสียอายุส่ำนี้นะครับเพิ่นก็ได้สอบถามกันนะครับปรากฏว่านะครับผมก็บ่ฮู้คือกันว่าเป็นผู้ใดนะครับหลังจากหันนะครับผมเรื่องราวความฝันของช่างนุนะครับก็จับได้ประมาณนี้นะครับผมก็ถือว่าหรือว่านะครับผีที่ว่าเพิ่นมาเข้าร่างเด็กน้อยนั่นเพิ่นสิมาให้โชคให้ลาภบ่นะครับเนาะเพราะว่าในความฝันนั้น อ่าเริ่มแรกนั่นเพิ่นอยากกินแต่เลือดคือว่าเพิ่นเป็นปอบนะครับเนาะ คิดว่าแต่พอแล้วพอนิมนต์พระมานะครับกับหมอธรรมมาเพิ่นก็บอกว่าบ่แม่นนะครับผมก็คือว่าคือสิเป็นผีพ่อผีแม่นะครับเนาะเพิ่นมาเข้าฝันมาบอกนะครับผมบัดนี้นะครับเนาะก็สิได้มาตีเป็นตัวเลขนะครับเนาะที่ว่านะครับได้เห็น อ่าเด็กน้อยนะครับเด็กน้อยที่ว่าผีเพิ่นมาเข้านะครับช่างนุก็สิตีให้เป็นเลขหนึ่งนะครับเลขหนึ่งเพราะว่าเด็กน้อยนะครับอันนี้ผีมาเข้าคำว่าผีนี่คือสิเป็นตายคำว่าตายเนาะครับคือสิเป็นเลขศูนย์แล้วก็สำหรับนะครับพระนะครับเพิ่นมาเฮ็ดพิธีให้สำหรับช่างนุสิตีให้เป็นเลขแปดนะครับผมก็คือได้หนึ่งศูนย์แปดนะครับผมบัดนี้นะครับเนาะสิได้มาสรุปตัวเลขนะครับที่ว่าช่างนุเนี่ยฝันเกี่ยวนะครับผมก็คือ นะครับหรืออ่าที่ว่าบ้านเลขที่ที่ว่านะครับถามอ่าผีผู้นั้นเพิ่นบอกว่าอยู่บ้านเลขที่ใดนะครับก็คือหนึ่งเจ็ดสามนะครับผมหนึ่งเจ็ดสามหรือว่าท่านผู้ชมอาจจะตัดเลนนะครับผมอาจจะเป็นอ่าหนึ่งเจ็ดหนึ่งสามหรือว่าอาจจะเป็นเจ็ดสามก็ได้นะครับผมแล้วก็สำหรับนะครับตัวเลขที่ช่างนุนะครับแปลเอามาฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมก็คือหนึ่งศูนย์แปดนะครับผมหนึ่งศูนย์แปดหรือว่าสิตัดเลนเป็นสองตัวอาจจะเป็นอ่าหนึ่งศูนย์หนึ่งแปดหรืออาจจะเป็นศูนย์แปดก็ว่าได้นะครับผมแล้วก็สำหรับนะครับศูนย์แปดนะสำหรับตัวอ่าตัวที่ว่าตีให้นะครับแปลให้ก็คืออ่ามาเข้านะครับก็คือโค้งแรกนะครับที่ว่าช่างนุให้ไปศูนย์แปดเก้านะครับก็ถือว่าได้มาชนกันนะครับถือว่าตัวตัวหนึงนะครับเนาะตัวนี้ก็ถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายเอามาฝากท่านผู้ชมในมื้อนี้นะครับผมสำหรับมื้อนี้นะครับผมช่างนุพารวยกับสีเดล่าท่านผู้ชมไปก่อนเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ